เราคลอดแล้วค่ะ
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับน้องยันจังแล้วก็รุ่นพี่เช่นเคยนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะได้คลอดหรือเปล่านะคะ คือแบบว่าเกมเนี่ยลีลาลีลาเหลือเกินนะคะ แต่ว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยคือแบบว่าโคตรช็อกเลยค่ะ ที่ว่าเราเนี่ยมีฝาแฝดได้ยังไงคะ เดี๋ยวทำไมฉันถึงมีฝาแฝดคะแล้วฉันจะทำยังไงคะเนี่ย มาค่ะทุกคนคะมาดูความวุ่นวายของเจ้าเกมนี้กันนะคะ อันนี้คือว่าเราเนี่ยกำลังดุแฟนนะคะ ที่รักเนี่ยไม่ยอมตื่นสักทีนะคะเนี่ยคุณเอาแต่นอนเอาแต่นอนอ่ะอุ้ยรุ่นพี่เนี่ยนะพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยนะคะ โอ้โหยตื่นก็สายนะคะเนี่ย อันนี้คือทำอาหารกินเหรอว้าย ดูสิ อันนี้คือเรากลับมาที่ฉากเดิมนะคะ แล้วก็เรามีฝาแฝดอ่ะเฮ้ย ได้เหรอ นี่ฉันมีฝาแฝดนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญหรือเปล่า จริงๆคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณที่ตามติดเรานะคะ คือเป็นวิญญาณฝาแฝดหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะคะผม ที่รักคะมากินข้าวเร็วๆค่ะคุณ ฉันน่ะ จะต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ อ๋อ คือว่าเราเนี่ยจะต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ เอ๊ะ แล้วทำไมรุ่นพี่ถึงไม่ยอมตื่นล่ะคะทุกคน เดี๋ยวนะ รุ่นพี่จะบอกว่าฉันน่ะต้องขับไปเองเหรอคะเนี่ย เอาละค่ะ นี่ เดี๋ยวฉันมานะคะ ฉันขอตัวไปโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะคลอดเมื่อไหร่นะคะทุกคน โอเค มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะโอ้ <laughs> รุ่นพี่หน้าตาโคตรเหวออะ <laughs> เราคลอดแล้วค่ะ ฉันคลอดแล้วเหรอ ในที่สุดนะคะ คือเราก็คลอดลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ตอนนี้คือยันจังอะกำลังนอนปวดท้องอยู่นะคะ เอาล่ะ ทีนี้ล่ะค่ะทุกคน ก็คือเป็นหน้าที่ของรุ่นพี่แล้วนะคะ ที่รักครับคุณเป็นยังไงบ้างน่ะ อุ้ยกำลังกอดลูกอยู่เลยเหรอครับเนี่ย ดูนี่สิ แต่ว่าเรานะคะไม่รู้ว่าลูกเนี่ยเป็นลูกผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ว้าว สุดยอดไปเลยนะ โอ้โห เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มนะคะเนี่ย เอาล่ะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้คือเราก็ตื่นมานะคะ เพื่อล้างหน้าแปรงฟันเหมือนเดิมนะคะ คือเกมนี้เนี่ยนะคะ เวลาตื่นนอนเนี่ยจะต้องขึ้นมาข้างบนนะคะ เพื่อมาล้างหน้าค่ะ คือสมจริงเกินไปไหมเอาล่ะทีนี้เนี่ยผมก็แบบว่าเนี่ยเป็นพ่อคนนะคะแบบเต็มตัวแล้วนะใช่แล้วค่ะลุงพี่ตอนนี้นะลุงพี่น่ะกลายเป็นพ่อคนแล้วนะคะต่อไปนี้นะคะลุงพี่เนี่ยจะต้องทำตัวดีๆนะคะรู้ไหม แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะต้องคอยช่วยยันจังเนี่ยเลี้ยงลูกนะคะได้ครับได้ครับผมเนี่ยจะเป็นพ่อที่ดีให้ได้เลยเอาล่ะ อันนี้คือไปไหนเนี่ยอ๋อคือมาเอากุญแจรถนะคะอย่าบอกนะว่าลุงพี่จะแอบไปหาชู้น่ะเปล่านะครับเอ้ยก็พูดไปนะคะอันนี้คือเขาก็ให้เรานะคะไปที่รถเหมือนเดิมเลยนะคะเอ๊หรือว่ารุ่นพี่เนี่ยจะออกไปซื้อของกินหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะคะเพื่อนๆก็คือว่าเกมเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะคะทุกคนเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวผมมานะครับที่รักนี่นี่นี่ ไปเลยครับทุกคนปึ๊บในเวลาออกเดินทางแล้วนะครับทุกคนปึ๊บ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 เลี้ยวซ้ายป๊อบแล้วก็เลี้ยวขวา นี่เลยอันนี้คือเราจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะอ๋อนี่ไงไป market เว้ยว่าแล้วเชียวก็คือว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาว่าออกมาซื้อของกินให้ยันจังกินเว้ยทุกคน อ๋อนี่ไงถึงแล้วครับผมซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะคือแบบรุ่นพี่คือเป็นสามีที่โคตรดีเลยอ่ะคือตื่นนอนมานะคะก็แบบว่ามาช้อปปิ้งให้แฟนนะคะเนี่ยเอาละเอาละถึงแล้วเหรอใช่ใช่ใช่ที่นี่คือเป็นที่ขายของใช้นะคะแล้วก็ของกินนะจ๊ะ ว่าแต่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะทำอะไรให้ยันจังกินดีนะ นั่นสิคะลุงพี่ไปค่ะลุงพี่ขาโอ้สวัสดีครับพนักงานสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับค่ะ ไหนดูสิว่ามีอะไรบ้างน่ะ ปึ๊บ อ๋อมาซื้อของกินให้ยันจังนะคะแล้วก็ไปคิดเงินเลยนะคะอุ๊ยทำไมห้างที่นี่เนี่ยของขายน้อยน้อยวะ <laughs> ของขายโคตรน้อยเลยอ่ะโอเค คิดเงินนะครับผม เปริบทั้งหมด15 บาทค่ะโอ้ยของใช้ถูกๆเนาะ <laughs> ของใช้ถูกมากค่ะเอาล่ะได้เวลากลับบ้านนะคะไปหาเมียครับผม ไป แล้วก็ขับกลับกันนะคะทุกคนถึงบ้านแล้วครับผมที่รักค่ะผมกลับมาแล้วครับนี่ที่รักครับรอผมก่อนนะครับเอาล่ะทุกคนก็คือว่าเขาเนี่ยให้เรานะคะเดินไปที่ห้องครัวนะคะไปต้มชาให้แฟนกินนะคะได้เลยได้เลยแปลว่ายันจังเนี่ยอยากจะดื่มอะไรร้อนๆใช่ไหมล่ะใช่แล้วค่ะเพื่อนๆนี่กำลังต้มชานะคะอุ้ยนี่ไงได้ชามาแล้วครับผมอันนี้คือเหมือนจะเป็นชาเขียวปะเป็นชาร้อนๆเลยนะครับที่รักครับชามาเสิร์ฟแล้วนะ มัมมัมเร็วคุณ นี่นะคะก็เอาชามาให้แฟนกินนะคะฮันนี่คุณเป็นยังไงบ้างคะอ๋อยฉันกำลังเพลียเลยนะคะเอ้าแฟนหายไปแล้วค่ะทุกคนดูสิ เอ้าแฟนหายแล้วไงยันจัง นี่ ยันจังตื่นแล้วนะคะแล้วก็นางเนี่ยกำลังเดินอุ้มลูกเลยนะคะผมดูสิคะน่ารักไหม นี่ดูสิกำลังอุ้มลูกเลยนะคะ ตลกท่าอุ้มมากเลยอะที่รักคุณอุ้มดีๆนะคะคุณโอ้ยที่รักคะฉันเหนื่อยจังเลยนะคะโอ้โอ ไม่เป็นไรนะคะคุณไปครับไปครับยันจังไหวไหม ไหวค่ะเอ้าแล้วไม่ขึ้นมาล่ะคุณฮัลโหล ไม่ขึ้นมาหรอ เอางงอ่ะงั้นไปก่อนแล้วกันนะอันนี้คือเขาก็ให้เราขับไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวานะคะคือไปไหนหรออยากรู้อ่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะทุกคนปรึ๊บแล้วก็เลี้ยวขวานะคะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือที่ไหนวะ มันคือร้านอาหารเหรออ้าว แล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วเหรอเดี๋ยวนะกลับมาถึงก็คือรุ่นพี่กำลังนอนเลยนะคะเอาล่ะอันนี้คือเราก็กลับมาเล่นตัวยันจังแล้วนะคะทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า เรากลับมาเล่นตัวยันจังแล้วนะคะตื่นมาก็ต้องมาล้างหน้าล้างตานะคะเดี๋ยวแฟนไม่รักนะคะถ้าเกิดว่าขี้ตาเต็มตานะคะทุกคน <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยเอ้ยเกี่ยวนะเว้ยไปค่ะล้างหน้าล้างตาค่ะจะได้สดชื่นนะจ๊ะโอ้ยสดชื่นจังเลย <laughs> คือแบบว่าเป็นการล้างหน้าที่โคตร slow motion เลยนะทุกคน slow motion มากเลยค่ะยันจังไปค่ะอันนี้คือไปไหนต่อเนี่ยไปดูกันนะคะเอ้ยฉันน่ะนะนอนซมเนี่ยมาหลายวันแล้วน่ะฉันขอเดินบ้างแล้วกันนะฉันต้องการเจอหน้าลูกค่ะ ที่ฉันน่ะเพิ่งคลอดไปนะคะทุกคนลูกฉันอยู่ไหนเนี่ยให้ตายเถอะคิดถึงลูกจังเลยนะคะ อันนี้คือมาทำกับข้าวกินนะคะวันนี้นะฉันน่ะก็จะมาทำแกงเขียวหวานกินนะคะอร่อยนะคะทุกคนอะไรนะแกงเขียวหวานเหรอใช่แล้วค่ะอร่อยค่ะ อ๋อแล้วก็ไปที่ห้องลูกนะคะทุกคนโอเค เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้เจอลูกแล้วนะคะคือปอไม่แน่ใจว่าลูกเราคนเล็กเนี่ยอยู่ไหนนะเพราะว่าอันนี้คือเป็นห้องนอนของลูกคนโตปะ นี่ไง ลูก ลูกอยู่ไหนนี่ลูกไปกินข้าวแล้วลูกนี่นะคะอันนี้คือเราก็ขึ้นมาตามลูกไปกินข้าวนะคะแล้วก็กลับไปที่ห้องใช่ปะเหมือนจะใช่เลยนะคะโอเค คือเกมอ่ะมันวนเวียนอยู่แค่นี้อ่ะทุกคนอ๋อน้องพี่คะนี่คุณ ไปกินข้าวกันค่ะ อันนี้คือเราก็ตามแฟนนะคะไปกินข้าวนะคะทุกคนเอาล่ะทุกคนได้เวลากินข้าวแล้วนะคะปึ๊บ อ้าวแค่นี้เหรอ เสร็จแล้วเอาล่ะแล้วเราก็กลับมาที่ตัวรุ่นพี่เหมือนเดิมแล้วนะคะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการคลอดลูกของยันจังนะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะคะทุกคนค่ะก็บอกว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะถ้าอยากดูตอนต่อไปก็ต้องกดไลค์ให้ปอกันเยอะๆนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน